วิ่ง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 
นี่
ใครวิ่งช้าเป็นเกย์เอาทำไมกูต้องพูดคำนี้วะ
ใครถึงก่อนเป็นเกย์
กูเดินย้อนกลับได้ไหมเนี่ย ขวามือ ขวามือไม่แน่ใจว่าลง
บอสหรือคนวะ
โอ้ย บอส
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยคนปะนี่ คนคนคนเหมือนนี่
มีคนมีคน ตาย บอทเกมเปล่าคนอ่ะ
คนนั่งบอดเอ้ยบอดนั่งคนดิ
แล้วผมปิงว่ะไป โอเคหายปิงแล้วเดี๋ยวผมว่าก็น่ากลับมาปิงใหม่ เอาจอสามให้ผมเจอยี่สิบเจ็ดนัด
หัวระเบิดเลยนั่นน่ะหัวระเบิดเลยนะใช้ดี
ลินพร้อมยัง ถ้ามึงพร้อมกูก็พร้อมซ้ายมือมันมีหนึ่ง โอเคไม่มี ไม่ไม่ตรงนี้ โอเคเคลียร์ ชั้นบนชั้นบน เจออีกเจาะแม่เจอเจาะสามเพิ่ม เจอเจาะสามเพิ่มมาเปล่าเอาเปล่า โทษทีไอ้โทษทีโทษทีดิ ต้องหามุมยิงกันอ่ะ เฮ้ยตีตีเอาตีจริงนะตีจริงไม่ใช่ตีโทษทีวินกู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 เออโทษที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 ขอโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยเมื่อกี้กูเผลอไปยืนบังหน้าบินอีกโอ้โหกูอ่ากูรู้สึกผิดเลยอ่ะ แต่ว่าดีสุดแต่ดีสุดทองกลับมาให้ บอกมามึงอ่านมึงอ่านแม็กไว้นะไว้ช่องไหนเดี๋ยวกูเก็บแม็กให้
หนึ่งตาย
ตายไหม
ตายยังไม่
มีอีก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 แต่ดาว เออปากิจมามาลงเข้ามาเข้ามามามันมันน่ากำลังจะลง
ผมกระสุนหมดแม็กหนึ่งเลยอ่ะแม็กห้าสิบหมดเมื่อกี้ผมยิงกันไว้ไม่ให้มาไง
หวย เหี้ยตามสองข้าง กูต้องตามสองข้าง เฮ้ยมันจะอ้อมหลังเหรอ มันหนี กูว่าไม่ได้หนีมันน่าจะอ้อมไป เจียเฮ้ยเร็วจังอ่ะ โคตรเร็วเลยไปประตูประตูหลังประตูหลัง อย่าปาออฟเข้าไป โอ้ มันแสดงว่าตานี้มันจริงตานี้มันจริงมันจริง อย่าเข้าไปนะบอ อย่าเข้าไปนะ เอาเอาตาย ตาย โดนออฟตาย ออฟใช่ไหม โดนจีเออร์ใช้ออฟเรียบร้อย คิดจะเกิดโดนออฟกับมือ
เอาเงินออก
เฮ้ยเสียง
แฝงเกิดแล้วนะบอกให้
เพื่อนมันแน่เลย พร้อมนะเด้อ โอ้โห หาก็ว่าว skill การปาผมแย่จริงตามตรงอ่ะโคตรแย่เลยอะ เอ๊ะทำไมเสียงที่เหนือ ผมร่วมงงกับการขยับ
ไม่อยากอยู่ เนี่ย
ไหน
อยากออกแล้วเนี่ย แขวงมันมาเรื่อยๆอยู่ยากเนี่ย
แล้วมันอยู่มันโดนผมล็อกแล้วมันโดนผมล็อกแล้วชั้นบนอ่ะ มันอยู่ห้องหน้าห้องเดียวห้องเดียว ห้องเดียวที่มี ชั้นบนผมล็อกแล้วมันอยู่มันอยู่ห้องเดียวที่มีห้องที่มีกระสุนปืนมันหลบอยู่ที่มุมเตียงอยู่ใกล้ๆผมสุดเลยอันนี้ ไอ้เชี่ยโง่กูก็กลัวตั้งนานแล้วมึงบอดมึงก็โง่ตัวนึง โดนยิงจากมือโอ้โหเพื่อนชักมาพอดี กำลังไปกำลังไป What the เดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบกกลับให้ ประหยัดกระสุนนี้ <laughs> พี่ชายรู้เทคนิค ดีเดขึ้นมาไปสิบหกในโมเดลเอ็มโฟ เออแต่ยิงเป็น เอ็ม สิบหก
Nope. Nope. Nope.
อันนั้นยิงไม่สนอันนั้นยิงไม่สนเกาะของแท้ แล้วก็จะโหลดเร็วกว่าความแม่นยำจะสูงกว่าไง
ประหยัดเหล็กกว่า
เออประหยัดเหล็ก ในบ้าน แม้ไอ้ที่ที่แบร์ส่งไปอ่ะแม่งบอดจะจัดอะตาตาโคตรบอดบอดยกแก๊ง อาจจะกลมเกลียวไปกับความมืด แม้ผมจะกลมเกลียวไปกับความมืด อ้าว ภารกิจขึ้นกูรู้เลยเกิดอะไรขึ้น ไม่อยู่สี่คนเห็นไม่เกิน
แค่เกิน จุดดักใหม่ดูดิดูดิ
แต่กู
ผมก็ยิงอยู่
โอ้ โอเค รีบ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 ไปผมไม่ชอบการอยู่ที่นี่นานๆไม่ไงเสียเขามาแล้ว ปอดหรือแฝงวะ แฝงเฮียแฝงแฝงแฝง เห็นไหมแฝง แต่เสียงด้านหลังก็มีไป
แต่ไม่ขึ้นมาสักทีอ่ะ อืม เออ มีเสียงข้างนอก
โยนระเบิดเข้ามา ยิ่งแฝงเยอะเนี่ย อะไรกลับบ้าง
เอายิงคู่กู คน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  ตายสม อุ้ยเอสเคสขอได้เปล่า ของแท้มันควร มันเป็นแล้วพันสองอ่ะ มันก็ยังดีกว่าทีเจ็ดสองแต่ก็ยังต่ำกว่าทีมันก็คือรุ่นพัฒนาระหว่างที ก็จะคือจะอธิบายง่ายคือทีเจ็ดสองมันคือทางแยกเลยไงระหว่างว่าระหว่างไปรถสายสายกลางกับสายหนักอะไปง่าย
โอเค
สายเคลื่อนที่กับสายเกราะเออทีเจ็ดสองมันไปหลังจากนั้นแหละ สายถ้าไปสายสายสายเคลื่อนที่ก็จะไปตกที่ทีแปดสิบแต่ถ้า สายเกราะก็จะตกที่ทีเก้าสิบ
อืม
ทีแปดสิบมันวิ่งเร็วเอาเรื่องหนาแม่งเหยียบมิดนี่โอ้โห แม่งขับชนเพื่อนที่เพื่อนเกือบคว่ำ
เออ
มันเร็วจริงเว้ยที ทีแปดสิบมันเร็วจริงเว้ยมันรถถังยุคใหม่แล้วแต่แม่งวิ่งแปดสิบไอ้เชี่ย เอบามยังทำไม่ถึงเลยเอบามยังแค่หกสิบเจ็ดสิบเองยังแค่หกสิบกว่า
แปลว่ามันหลบกระสุนพวกประเภทแบบยิงตรงๆได้เว้ยแบบไม่ติดตามอ่ะ
อืม แต่ข้อเสียของรถรัสเซียก็รู้ดีใช่ไหมแบร์คืออะไร
อ่าอะไรวะลืม
มี มีมีเกียร์ถอยก็เหมือนไม่มีอ่ะ ไอ้เหี้ยเดินหน้าสิบสี่ถอยหลังอะไรสิบสี่เอยเดินหน้าแปดสิบถอยหลังสิบสี่
ฮะ โอ้โห
ได้เดินหน้าแปดสิบถอยหลังสิบสี่แล้วมาเทียบกับรถถังคันอื่นของยุคยุคอ่ายุคใหม่ใช่ไหมอะ คันนี้เดินหน้าหกสิบห้าถอยหลังหกสิบห้า ไอ้บ้าที่ไหนมันจะถอยหลังหกสิบห้ากิโลก็ถามเลย
อืม
มันใช้คือมันใช้ยามจำเป็นอ่ะแบเข้าใจไหมอ่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่แปลแปลว่ามันเน้นบุกเว้ยมันเน้นไม่ให้ทหารถอยหลังเว้ยเน้นให้บุกเข้าไป
แต่ในเดือนก็ ใช่มันไม่ รัสเซีย รัสเซียเคยสอนไว้ว่าเราควรบุกมากกว่านี้
ค่อยๆเล่นนะมุมมุมเราเล่นมุมเราเสียเปรียบอยู่ต้องระวังซ้ายขวาหน้าเลย
โอ้เสียงด้านล่างเลยไหม ดังแจ๋วๆด้านล่างเลยนี่
อยากลองว่ะ
แน่นอนแม่แม่งดัก แม่งดักตรงล็อบบี้แน่ๆรอว่าผมว่ามีแผนที่ดีกว่าคือการไปด้านหลังเห็นด้วยไหม
ไป
ไป
ด้านหลังเราก็
ถ้ามันจะไปด้านหลังมันยังไงมันก็
มันก็ต้องปูสโมกก่อนไหมล่ะ
อ่ามันย้ายที่ขึ้นด้านบนมันย้ายที่ขึ้นด้านบนสวย
ฮะ
แน่แน่แน่คนตีนคนตีนเฮ้ยมันมันมันมาที่หน้าต่างไประวังด้วยมันมาที่หน้าต่างว่ะเฮ้ยมันมาที่ระเบียง เฮ้ย ใช้กรรม
ผมกำเอง
เงียวปองอู้มันมีส่วน
นั่นไงโค้ดโค้ดจิ๊กจิ๊กโค้ดจิ๊กจิ๊ก
หลัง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 ร้านหลังร้านหลังร้าน
เจ็บเจ็บเจ็บด้านไหนเจ็บด้านไหนเจ็บด้านไหนเจ็บ
มึงโดดลงมาดิมึงโดดลงมาดิมึงโดดลงมาทีมมีอันไปแน่ เขากันพวกเราได้อยู่หมัดแบบเว้ย
ไม่เมื่อเมื่อกี้อ่ะผมปาปิ้ว
ปองปุ๊บแม่งมีสวนมาเลย คุณปาหนมคุณปาหนมปังก้อนไปเข้าสวนด้วยมะนาวเฮียคนโคตรตึงอะครับระเบิดก็เทียบเทียบระเบิดเราก็คนละชั้นชั้นกันแล้วอะ
ใช่แต่แต่แต่ผมโดนเต็มเต็มมันน่าจะโดนถักถาก
แต่นั่นก็น่าจะจุกอยู่แล้วใกล้ขนาดนั้นอะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งกวนตีนไปมา
เข้าเข้าเข้า ไป
เข้าไหนหน้าหนัง หน้าเลยเหรอ
ไม่เราต้องกวนเราต้องกวนจีนกวนจีนระวังนะขึ้นรถนั้นก็อันตรายเว้ย เออ ทำท่า ทำท่าไหมล่ะ
โอ้
นี
แล้วก็อ้อมไปทางแล้วแล้วก็ยังไงต่อไปไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเออเออไปทางประตูแตกก็อ้อมไปทางทางกำแพงแตกเออจีเนียส
่ ล่อไงล่อเป็นยุทธวิธี
อืม
บอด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 
อ่าอ่ะโอ โอด้านในว่ะไป ห้องครัวห้องครัวระวังห้องครัว มันคนเดียวเองเหรอ หวานเจี๊ยบ ตำรวจทีละห้องใช่ไหม อ่าเป็นศพอ่าเป็นศพแล้วหนึ่งตรงนี้
ไม่ต้องถามก่อนว่ามันโดนยิงจากใคร
ไปห้องอื่น ไอไอหมอนั่นเลยไอที่มันไอที่มันดักอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง เอ เค เอ เค เอ เค เดี๋ยวมันไปชั้นใต้ดิน
ผมว่าอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละมันน่าจะไม่ได้ลงชั้น ว่ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น พยายามมองผ่านหน้าต่างในในห้องนี้อยู่พอมองไปทางห้องครัว ไม่เชื่อมันอยู่ห้องใต้ดินไหม
เดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะอยู่ห้องนู้นหรือไปฝั่งนู้น คุณเช็คขวานะผมเช็คซ้ายให้
ประตูฝั่งนู้นปิด
เช็คดีๆนะ
ยิงเช็ค เคลียร์
ของผมก่อสามเบา
ประตูประตูแดงด้านล่างเปิดว่ะ
โอเค
กองเคลียร์ยังไม่ถูกเปิด ว่ะวิ่งโคตรเร็วดิ
ค่อยๆเช็คนะค่อยๆเช็คนะ
กล่องกระสุนด้านหลังก็ไม่มีรู้ที
หรือว่ามันวิ่งออกจริงๆเหรอแต่มันทิ้งยานะ มันทิ้งยากับ magazine เอ เค นะ มันมาแล้ว มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องเออสวยนั่นแหละผมไม่ได้เช็คเมื่อกี้ เจือบแล้ว
กูว่าแล้วมันเชื่อใจยากแปลกๆมันหนีอ่ะ กูพอกูพอกูฟันธงปุ๊บแม่งโผล่เลย <laughs> ตลอดเลยว่าฟันธงก็โผล่ตลอด
เอาโบ รักษาผมที่ผมขอยารักษา
ไอ้กู มาเร็วเลยผมมีเยอะผมพกมาเยอะไหมผมพกมาเยอะนี่ผมพกมาเยอะนี่
สะดุ้งอ่ะเมื่อกี้ผมสะดุ้งอ่ะ
มันไม่สวน <laughs> จับเลย
เอิม
กูว่าแล้วกูฟันธงปุ๊บแม่งโผล่มาเลย
ผมก็คิดเอ๊ะทำไมวะ
โอ้โหแม่งมีตันมีโมโลตอฟ
เฮียถ้ามันปาตันมาก่อนนะเราอาจจะตายคู่
โอ้ กูเพิ่งเกิดหัวใจวายไปเองนี่มึงจะมาซ้ำเติมเลยเร็วจังเอามันมาด้วยว่ะ
ผมขอผมขอ
มันมาจริงๆแกมันมาจริงๆ
ข้างบนเหรอ
ก็เข้ามาสิ ไม่ใช่ว่ากูเช็คกระสุนไอ้อืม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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยละ เอ๊ะ เอ๊ะมันอยู่ชั้นสองแบเสียงอยู่ชั้นสอง
ใช่
คนเลยแปลกๆมันลงมาแน่
เล็งประตูด้านหน้าไว้
มันเล็งแล้ว อยากอยากทุบยิงเข้ากระบาลกู ไอ้ยี่แปลก แปลก
ทุกตัวแม่งเล็งไปทางเดียวกัน
และโปรดกรุณาถอยห่างออกไปกระผมจะทำการดูแลรุ่นพี่ของผมสักแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือยังไง แม่งโผล่มาอยู่ได้ เอ๊ะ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  ไงสิแม่งไกลขึ้นเรื่อยๆวะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยโมซิน
ไปอุ้ยมีคนเหรอ เดี๋ยวศพนี้ตัวไหนอะ
ไหน
ศพเนี้ย ศพหมวกฟ้าเนี่ย
สมนี้เมื่อกี้อ่ะอ๋อเดี๋ยวไม่ใช่นี่ นี่ไม่ใช่ตัวที่ผมคิดนี่
อันนั้นศพ ใช่ไงเพิ่งมาเห็นจริงๆนะเมื่อกี้
ผมยิงแฝง ผมยิงแฝง เออเหมือนกัน ผมวางได้ไงเนี่ย
ไปไปไป ไปแป๊บ
แบ่งแบ่งเดี๋ยวผมเอาด้วยผมเอาด้วยผมด้วยจะวิ่งด้วยเหมือนกัน
กลัวว่าโดนยิงขาแล้วขาหักแล้วเดินไม่ออกแล้วตาย
มันเป็นบ่อยอะจัดอะ กูจะหนีมึงยิงขากู
เราประหยัดนิดเดียว
นะจริงเราประหยัดนิดเดียว
กับไม่ได้ออกสักบาท
เดี๋ยวเราประหยัดนิดเดียวแลกกับโอกาสรอดชีวิตต่ำไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะต่ำกว่าห้าสิบมันก็ไม่คุ้มเปล่าวะ
ยกเว้นเราจะเคลียร์ทั้ง map จริงๆเว้ยแต่เคลียร์ทั้ง map เรายังตายแบบเจอแบบ ปืนปืนบอดต่อต่อจนขาหักขาหักออกไม่ได้
เมื่อ เมื่อกี้แบเมื่อกี้แบรูทของยังไงเมื่อกี้แบรูทของไปตอนที่มันโผล่มา
รู้แล้วรู้แล้ว
กำลังรู้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้รูทไม่ได้รูทตอนแรกมองเอ๊ะหันหันหลังให้มันด้วยซ้ำอ่ะ
เออ นี่ที่เสียงเท้ามาเลยหันไปสวนใช่ไหมแต่มันเปิดก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่มันเปิดก่อนหนึ่งมันเปิดก่อนสองมันเจาะสาม
ปุ๊บพอมีเสียงปืนปุ๊บปิดจอปิดจอเสร็จปาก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 อัดปกเต็มเต็มอ่ะรอดไปยากเลย คือมันเป็นผมเดาว่าที่มันลากมาปืนมาหาผมโดนแค่ท้องอ่ะ <laughs> ก็คือมันใส่สโคปสี่มันไม่ถอดอะไหม
อ๋อ ถ้ามันถอด scope นะบอกเลยมันเก็บคู่เว้ย
เออดูดู แบบ
ผมขอสักทีนึงนะบอท แค้นว่ะ
อะไรที่มันซ้ำบ่อยๆอ่ะ <laughs> เกินกว่าเหตุ
ไม่มันคือวิธีการป้องกันตัว
แบบไหมไอ้ลุงนั่นถืออะไรวะนั่นน่ะ แล้วก็ตามเรียบร้อยพับตัด